สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เจอกันกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel เช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงพงษ์ก็จะพาท่านผู้ชม มาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องทำไมการเลี้ยงกบในบ่อดินเนี่ย ถึง มีการลงทุนที่ต่ำแล้วก็ทำให้การเลี้ยงกบมี ประสิทธิภาพ นะครับ ครับสำหรับการเลี้ยงกบในบ่อดินเนี่ยก็จะทำให้เรา มีบ่อกบเนี่ยที่กลมกลืนและก็เหมาะสมกับวิถีชีวิตของกบ โดยเราก็นำสิ่ง ในธรรมชาตินะครับในแถวๆบ้านเราเนี่ยครับนำมาใช้เลี้ยงกบ นะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเราก็ของเรื่องอาหารเนี่ยนอกจากเราใช้อาหารสังเคราะห์ในการเลี้ยงกบแล้วเราก็สามารถนำ อาหารที่ได้จากธรรมชาตินะครับมาเลี้ยง ด้วยนะครับอย่างทางช่องนี่ก็จะเป็นแหนนะครับนำแหนมาเลี้ยงกบได้ด้วยพวกผักต่างๆนะครับผักบุ้งผักตบชวาพวกนี้นะครับก็เป็นอาหารที่ กบสามารถกินได้และมีประโยชน์เช่นกันนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับในการเลี้ยงบ่อดินเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคต่างๆนะครับที่มากวนใจสำหรับ กบเราแล้วก็ของผู้เลี้ยงกบเอง นะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถลดการใช้ยาปฏิชีวนะ ในการรักษาโรคนะครับแล้วก็เราสามารถทำจุลินทรีย์ที่ นะครับหลายๆตัวนะครับ ก็ลองเข้าไปดูใน YouTube หรือว่าที่ผ่านมาของช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งล้วนแล้วก็มีประโยชน์นะครับ สำหรับในการเลี้ยงกบในบ่อดินนะครับ และอีกส่วนหนึ่งครับน้ำ ต่างๆนะครับที่เป็นน้ำเสียที่เกิดจากการเลี้ยงกบในบ่อดินบางทีเราก็จะใช้กระมังมารองรับน้ำนะครับถ้าสมมติว่ากรณีที่ น้ำในบ่อดินเนี่ยไม่สามารถเก็บกักน้ำได้นะครับเราก็ใช้กระมังเล็ก ขนาดกลางประมาณ90เซนติเมตรเนี่ย นะครับใส่น้ำแล้วก็พอน้ำเริ่มมีกลิ่นแล้วเราก็นำน้ำนะครับไปรดพืชผักสวนครัวที่เราปลูกในการเลี้ยงบ่อกบ นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดู ขนาดบ่อกบนะครับที่ ทำบ่อดินเนี่ยเราก็เอานำพืชผักสวนครัวนะครับอยากกินอะไรอยากปลูกอะไรนะครับเอาเรามาลงใน บ่อดินได้เลยนะครับบ่อกบที่เป็นบ่อดินนะครับ ขนาดบ่อนะครับเราก็ควรที่จะมีตั้งแต่ขนาด 2.5 คูณ 3 ตารางเมตรกว้าง 2.5 ยาว 3 เมตรนะครับ แต่ไม่ควรเกิน3 คูณ 4 ตารางเมตรนะครับก็เนื่องจากว่ามีเราก็ต้องคัดไซส์กบนะครับโดยนิสัยของกบแล้วก็เป็นนักล่านะครับก็ แล้วอย่างจะทำให้เราดูแลยากแล้วก็คัดกบยากนิดนึง แล้วเราก็ควรเลือกบริเวณที่มีแดดส่องถึงนะครับเพราะว่ากบเนี่ยเขาจะลงเล่นน้ำแล้วก็ นำตัวเองมาตากแดดนะครับแล้วก็ดินก็ต้องการแสงแดดในการฆ่าเชื้อในส่วนหนึ่งไปด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ ปรับสภาพพื้นดินให้เรียบนะครับล้อมรอบด้วยบ่อด้วยตะข่าย ไนลอนสีฟ้านะครับก็สูงประมาณสัก1 เมตรนะครับแล้วก็ฝัง ตีนตะข่ายลงไปลึก ในดินประมาณ 10-20% นะครับเพื่อป้องกัน กบมุดหนีหรือว่าศัตรู ภายนอกที่เข้ามาทำลายกับกบนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นงูนะครับพวกนี้นะครับ ตัวอันตรายเลยนะครับเราก็ป้องกันไว้เนาะ ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็มีตะข่ายล้อมรอบ นะครับด้านบนนะครับตะข่ายเอ็นทางช่องเองก็ใช้ ตะข่ายเอ็นนะครับสีขาวคลุมไว้นะครับเพื่อป้องกันนกบางที จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเอาแล้วเลี้ยงดีแค่ไหนถ้าไม่สามารถป้องกันนกเนี่ยนกเขาก็จะบินหาอาหารอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องมาปิดไว้ก็จะทำให้ เราสามารถเลี้ยงกบได้แล้วก็ปลอดภัยนะครับ แล้วอย่างเนี่ยการเลี้ยงกบบ่อดินเนี่ยเป็นที่ตลาดต้องการนะครับเพราะว่าไม่คาวไม่เหม็นนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็โตไวด้วยเพราะว่าเขาได้อยู่กับธรรมชาตินั่นเองนะครับลุงพงษ์ก็เลยนำมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนั่นเองครับผม